ร่วมทำมาหากินโดยสบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว
ॐ श्री गणेशाय नमः। ॐ श्री गणेशाय नमः।
ฟังกี่ครั้งก็รู้สึกประทับใจและก็ชื่นชอบรู้สึกอบอุ่นเย็นสบายและรู้สึกว่าเราได้รับพรนั้นจริงๆคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราเปิดรายการด้วยบทสวดบูชาพระพิฆเนศเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน นี่เลยคุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วพระพิฆเนศนะคะถือเป็นเทพเจ้าแห่งจักรวาลไม่ว่าเราจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดที่ไม่เกินวาสนาบารมีของเรานะคะเชื่อว่าสำเร็จได้ทุกคนค่ะเหมือนกับแขกรับเชิญของเราคนต่อไปนี้เขามีวันนี้ได้จากคำอธิษฐานและก็ขอพรจากพระพิฆเนศต้องบอกว่าคำอธิษฐานนี้เปลี่ยนชีวิตของเขาจากคนที่เคยติดคุกกลับกลายมาเป็นจิตรกรฝีมือดีและมีอาชีพทั้งหมดที่เห็นนี่คือผลงานของแขกรับเชิญเราค่ะเรียกมาคุยกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะคุณบอมขี้คุกเขียนรูปค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ค่ะทั้งหมดนี่คืองานของฝีมือบอมทั้งหมดเลย
ใช่ครับทั้งหมดครับเป็นของผม
แต่เดี๋ยวถามก่อน
ครับ
ชื่อ คิดขึ้นเองหรือว่ามีใครตั้งให้หรือเป็นนิคเนมบอมขี้คุกเขียนรูปมาจากไหน
เป็น ผมเอาคำดูถูกพวกนี้มาเป็นแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อครับคนส่วนมากจะมองอดีตนักโทษที่พ้นโทษออกมาว่าเป็นขี้คุกครับผมก็เลยเอาตรงนี้มาทำเป็นชื่อเพจครับผม
และทั้งหมดเนี้ยทำเป็นงานของบอมหมดเลย
ใช่ครับ
เรียกว่างานเป็นแบบไหนบอมค่ะอันนี้ก็คือเขียน
อันนี้คือ drawing ครับ
drawing ค่ะ
ครับเป็นงานใช้ดินสอครับผมอันนี้เป็นงานปั้นหล่อครับ
อันนี้เป็นแบบมี ปั้นค่ะ
ปั้นหล่อครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำครับผม
อันนี้ใช่ไหมคะอง
อันนี้ครับอันนี้จะเป็นสีน้ำใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นงาน
สีน้ำค่ะ
สีน้ำมันครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่ที่เห็นส่วนใหญ่เป็นพระพิฆเนศหมดเลย
พระพิฆเนศครับเพราะว่าผมเริ่ม ไปขอองค์ท่านก่อน
อือฮึ
ตอนที่ผมยังอยู่ในเรือนจำไปขอว่าให้ผมไม่มีอาชีพหรือหน้าที่การงานอะไรไม่มีเส้นทางชีวิต ผมก็เลยไปบนกับเขาว่าขอให้ผมได้เจออาชีพที่ดีแล้วก็ได้เจอเส้นทางที่ดีครับหลังพ้นโทษ
เป็นการขอพรจากพระพิฆเนศในวันนั้น
เป็นการขอพร ในวันนั้นครับผม
ขอพรตอนนั้นบอมยังอยู่ในเรือนจำไหมคะ
ในเรือนจำใช่ครับ
แล้วงานทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากได้ต้องใช้เวลารอนานแค่ไหน
ก็ตอนนี้ก็จองคิวจองก็ไปประมาณปี65กลางปีครับ
ถ้าสมมติว่าพี่หนุ่มแหม่มสั่งตอนนี้
ครับผม
เราจะได้งานปีหน้า
ปีหน้าครับ ใช่ครับ
งานคิวยาวเหรอคะ
คิวยาวครับประมาณ300กว่ารูปแล้วครับผม
แล้วแต่ละรูปราคาจะประมาณได้ไหมคะว่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
เริ่มจาก drawing นะครับอยู่ที่ 1,100 ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็กระเถิบมาเป็นสีน้ำครับ 1,500 บาทครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นจิตรกรรมไทยสีน้ำมันครับผมก็จะเป็น 6,500 ครับแล้วก็มางานปั้นหล่อ
ปั้นหล่อ
6,500 ครับผม
เห็นบอกว่าพระพิฆเนศเปลี่ยนชีวิตของบอม
ครับผม
ยังไงบ้าง
คือตอนนั้นผมยัง ไม่รู้ว่าผมจะต้องทำยังไงกับชีวิตตัวเองพี่แล้วผมก็หน้ากองงานจะมีพระพิฆเนศอยู่ผมก็เลยไปขอเขา บอกว่า ขอให้ผมได้เจออาชีพแล้วก็เส้นทางที่ดีครับแล้วจังหวะว่าผมก็เริ่มวาดรูปพระองค์มาตลอดพอเริ่มวาดมาผมไปชนะการประกวดมา
ก็คืออันนั้นเป็นจุดที่เราตอนเข้าไปอยู่ในเรือนจำหนูเข้าไปอยู่ในเรือนจำด้วยโทษอะไร
ใช่ครับ คดียาเสพติดครับผมเคยติดคุก2รอบครับเบ็ดเสร็จแล้ว10 ปี แต่พอรอบแรกออกมาแล้วก็ได้ไปเรียนรู้ไปเจอเครือข่ายยาเสพติดข้างในเรือนจำ
ยังไม่เข็ด
ไม่เข็ดครับไม่เข็ด
เอาอีกรอบนึง
เอาอีกรอบหนึ่งแล้วก็
พอรอบสอง
รอบ2ก็โดนจับคดียาเสพติดอีกครับ
ทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จกี่ปี
10 ปีครับ
10 ปี2 ครั้งใช่ไหมลูก
10 ปี2 ครั้งครับ
แล้วครั้งไหนที่ทำให้หนูเปลี่ยนชีวิตครั้งที่สอง
ครั้งที่ 2ครับผม
ที่หนูไปกองงาน
ใช่ครับได้รับโอกาสจากวิชาชีพช่าง10 หมู่ครับในเรือนจำ
ก็จะมีการสอนวิชาชีพ
ใช่ครับ
ของบรรดาครูของช่าง10 หมู่เข้าไปสอนก็เรียกว่ากองงานนั่นแหละเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนูเดินเข้าไปในกองงานนี้ช่าง10
เป็น
หมู่เนี่ยด้วยเหตุผลอะไร
ผมแค่รักสบายครับผมอยากใช้เวลาอยู่ในเรือนจำให้สบายที่สุดพี่ในเรือนจำผมเนี่ยมีกองงานที่สบายที่สุดคือกองงานช่างศิลป์ ผมไม่ต้องไปเย็บรองเท้าไม่ต้องไปเย็บหนังไม่ต้องไป พับถุงกระดาษ คือแค่เราคิดแค่ว่าเราอยากจะสบายครับ
ก็ไปกองงานนี้
ก็ไปกองงานนี้
แล้วเขารับเราไหม
ผมสมัครไป4 รอบเขาไม่รับผมเพราะว่าผมมีรอยสักออกนอกร่มผ้ามาเกินไปคือกองงานนี้มันจะมีวิทยากรเข้ามาสอนพี่แล้วก็มีบุคลากรเข้าไปดูงานในเรือนจำ
แสดงว่าแต่ละกองงานเนี่ยเขาครูหรือผู้ที่เป็นหัวหน้าในกองงานก็จะมีการคัดเลือก
ครับ ใช่ครับจะมีการคัดเลือก
ว่าคนนี้ เหมาะไหม
ใช่ครับ
คนนี้ไปไหวไหมเห็นดูแลเห็นเลยว่าบอมรักสบายแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
ไม่รับเลยไปขอกี่ครั้งถึงได้
ไม่รับ 4 ครั้งครับพี่
แล้วทำยังไงเราถึงได้เข้าไป
4 ครั้งผมไม่ได้ไปแล้วพอครั้งที่5เนี่ยผมก็ไม่ไปแล้ว ผมก็ไปเขียนตามกำแพงเรือนจำครับไปเขียนพวกปรัชญาชีวิตอะไรจังหวะผมลายมือสวยแล้ววันนั้นเขาก็มาหาคนเข้าไปในกองงานอีกเจ้าหน้าที่เขาก็เลยว่าเขามีคนนึงเขียนหนังสือสวยเขียนลายมือสวยผมก็เลยไปเขาก็บอกอ้าวมา4 รอบแล้วจะมาทำไมอีกอะไรประมาณนี้พี่เขาก็เลยอ้าวไหนเขียนชื่อมาวันนั้นผมก็เลยแบบบรรจงเขียนไปเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าวันนั้นผมเขียนลายมือช่วยนะผมไม่มีวันนี้แน่
จดสุดชีวิตเลย
สุดชีวิตเลยก็เขียนบรรจงที่สุดผ่านครับ
ถือว่าผ่าน
ครับ
พอเข้าไปแล้วได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ผมคิดอย่างเดียวว่าผมไม่น่ามา
<laughs> ทำไมอ่ะมันยากเหรอ
ผมไม่น่ามาโอ้โหมันยากพี่การที่เราจะวาดรูปสักรูปหนึ่งออกมามันไม่ง่ายเลยผมใช้เวลาเรียนกับมันนานมาก
ทำไมอ่ะ ก่อนหน้าที่เด็กๆเอาเด็กๆดีกว่าหนูมีวิชาวาดเขียนในใจเป็นยังไงบ้างงาน
ไม่ ไม่มีครับ
จริงเหรอเฮ้ยบอมพูดให้พี่มีแบบมีกำลังใจมากเลยพี่เป็นคนวาดได้ห่วยแตกที่สุดในโลก
ครับไม่เคย <laughs> ครับไม่
เวลาจะวาดรูปอะไรให้หลานดูนะ
ครับ
พี่จะต้องไปจบที่ต้นไม้ทุกทีแล้วก็เป็นต้นไม้ที่แบบทุเรศอ่ะ
<laughs> ครับ
มันต้องเรียนนานไหม
มันถ้าถามถ้ามีความตั้งใจจริงๆมันก็ไม่นานนะครับพี่ผมใช้เวลาว่าในการเรียนเนี่ยก็3 ปีกว่าเกือบ4 ปีครับ
ท้อไหมท้อไหม
ท้อมากครับคือผมอยู่ข้างล่าง หนีอาจารย์ขึ้นไปข้างบนอาจารย์อยู่ข้างบนผมหนีลงข้างล่างคือไม่อยากเจออาจารย์ ไม่อยากเรียนแต่เราอยากสบายแค่นั้นเอง จนมาวันหนึ่งอาจารย์มาบอกผมว่าอย่าทำให้เขาผิดหวังที่เขาเอาเรามาแล้ว ก็เลยเริ่มตั้งใจแล้วพี่เริ่มศึกษามากขึ้นเริ่ม มีสมาธิมากขึ้นครับ
แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้
ใช่ครับค่อยๆเรียน
กี่ปีถึงจะทำได้แบบนี้
ก็เรียนอยู่ประมาณ3 ปีกว่าเกือบ4 ปีครับ
เริ่มทำเป็นงานเป็นชิ้นแล้วใช่ไหม
เป็นชิ้นแล้วครับ
แล้วตอนไหนที่เริ่มขายได้
ตอนที่พ้นโทษออกมาครับแล้วเราก็เริ่มที่จะอยากจะวาดรูปขาย ไม่อยาก
แล้วทำไมถึงเป็นพระพิฆเนศสำหรับงานของบอมที่ตั้งใจจะทำเป็นงานพระพิฆเนศตั้งแต่ชิ้นแรกเลยไหมคะ
ผม ใช่ครับผมเริ่มวาดรูปพระพิฆเนศตั้งแต่ชิ้นแรกผมไม่ขอเขาบอกว่าถ้าผมรู้วาดรูปพระองค์ได้
ทำไม
ผมจะวาดรูปอื่นๆได้ แล้วก็ขอให้ผมวาดรูปพระองค์ได้แล้วผมก็วาดรูปนั้นแล้วก็มีคนขอซื้อไปแล้วก็เอาไป show ในงานครับผม ของกรมราชทัณฑ์ครับ
ทุกครั้งที่วาดบอมคิดอะไรอยู่
ผมคิดแค่ว่ามันเป็นอาชีพเราครับมันเป็นอาชีพเราดีกว่าที่เราต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมครับพี่ก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนเห็นบอกว่าทุกครั้งที่วาดจะมีสวดมนต์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผมจะสวดมนต์ทุกบทพระองค์ทุกวันครับ
เนาะ
ใช่ครับก็สวดมนต์
มันทำให้เรารู้สึกแบบมีกำลังใจอ่ะและยิ่งเมื่อกี้ที่เปิดนะหนูแบบฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังรู้สึกแบบในห้องพระหนูแบบก็จะเปิดบ่อยๆนะคะบอมค่ะก็จะรู้สึกแบบอบอุ่นเนาะแล้วมันดูแบบมีพลัง
ใช่ครับ ครับพี่ครับ ครับ ใช่ครับ
มีพลังขึ้นมาทันทีเลยอ่ะหลังจากที่พ้นโทษออกมาเรามีวิชาติดตัว
มันดูสงบ ครับ ครับ
หนูแบบถามคำหนึ่งว่าการจะออกมาเป็นคนดีในอีกครั้งหนึ่งของบอมมันยากไหม
มันยากครับ มันยากตรงที่เราไม่มีต้นทุนครับพี่ เราไม่มีต้นทุนชีวิตเลย
เราไปหาใคร
เราไปหาเพื่อนก่อนที่พอจะช่วยเราได้พี่กินเที่ยวด้วยกันมาไม่ได้หยิบยื่นโอกาสให้ผมหยิบยื่นมาให้เป็นยาเสพติดมากกว่า
งั้นแสดงว่าเราก็กลับไปในวงจรเดิมอ่ะ
ใช่ครับก็
แล้วมันทำให้บอมคิดอะไรไหมคะอยากจะกลับไปไหมหรือลังเลหรือต้องทำอะไร
ถ้าผมขายได้นะและผมก็ขายได้เร็วและผมก็ขายได้รวยด้วยพี่
วงจรเก่า
ใช่ครับผมไม่ต้องมานั่งวาดด้วยแต่ผมเลือกที่จะเดินหนี
คำพูดใครทำให้เราเลือกที่จะเดินต่อไป
สิ่งแรกเลยคือครอบครัวครับ แล้วก็คำพูดของอาจารย์ พ่อแม่ผมไม่เคยทิ้งผมเลยนะ10 ปีที่ผ่านมาแม่ไปเยี่ยมผมทุกอาทิตย์ ลำบากยังไงก็ไปเยี่ยมครับผมก็เลยคิดว่าเอาครอบครัวเป็นหลักแล้วก็คำสอนของอาจารย์ครับ
อาจารย์สอนบอมว่าอะไรคะ
อาจารย์บอกว่าอดีตนักโทษที่พ้นโทษออกมา ตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว 100% 70% จะกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีก 30% จะใช้ชีวิตตามปกติอยู่ข้างนอก เลือกที่จะเป็น 30% ได้ทำไมเลือกที่จะเป็น ผมก็เลยเลือกที่จะเป็น
มัน
30% มากกว่า 70% ครับ
ยากไหมกับการที่จะเป็น 30% นั้นยากไหม
มันยากมากครับมันยากเพราะว่า สังคม มองคนมีรอยสักไปในแง่ลบทั้งหมดไปเกือบหมดแล้วพี่การที่เราจะเปลี่ยนตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็คือมันต้องใช้เวลาครับแต่วันนี้ผมก็ทำได้นะพี่ผมก็ทำให้คนเห็นนะ
วันนี้เราถือว่าเราข้ามมาแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเราจะเล่าให้กับคนที่กำลังหลงทางอยู่
ครับ
ระหว่างวันที่บอมมีตังเยอะ
ครับ
กับวันที่บอมหาตังได้เอง ซึ่งตัวเลขห่างกันลิบลับเลย
ครับ
ในวันที่เราอยู่ในวงจรอันนั้นน่ะวงจรความมืดอันนั้นน่ะแต่เรามีเงินแสน
ครับ ครับ ครับ
เรามีเงินหลายแสนแต่วันนี้เราจับเงินหมื่นมันต่างกัน
ครับ มันต่างกัน
มันสอนอะไรบอมมากทำไมไม่ย้อนกลับไปเอ้าอันนั้นเงินแสนมันง่ายอ่ะ
ครับ เมื่อก่อนผมได้กำไรจากการขายยาเสพติดอาทิตย์หนึ่ง300,000แต่ทุกวันนี้ผมมีรายได้จากการวาดรูปเดือนหนึ่ง4,000 ถึง 50,000 ถ้า เดือนไหนมีไปออกรายการ เดือนนั้นผมจะขึ้นเป็น 150,000 บาทครับผมถามว่ามันมีความสุขไหมมันมีความสุขมากผมไม่ต้องนอน ระแวงหมาข้างบ้านเห่าอะไรผมไม่ต้องระแวงรถจะมาจอดหน้าบ้านเป็นรถอะไรผมไม่ต้องคอยหลบๆซ่อนๆอยู่ในสังคมทุกวันนี้ผมมีความสุขและผมก็โอเคมากครับ
เหมือนแบบเราชนะ
ชนะครับ
ชีวิตเก่าๆของเรามาถึงจุดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นบอกว่าไม่ได้ไปทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวแล้วตอนนี้ยังหาทุนเพื่อที่จะช่วยคนอื่นเพื่อนคนอื่นด้วย
ครับ อ๋อครับ
บอมคิดอันนี้ยังไง
ผมมองว่าก้าวแรกของคนที่พ้นโทษออกมามันสำคัญครับ ผมเคย ได้เงินจากสังคมมา
อือฮึ
ผมก็อยากจะคืนตรงนี้ให้กับสังคมบ้างคือ
อือฮึ
ผมทำเสื้อของผมเองแล้วก็เอาเงินกำไรจากตรงนี้ ไปเป็นทุนประกอบอาชีพให้คนที่เพิ่งพ้นโทษออกมาแล้วก็อยากจะมีอาชีพจริงๆ แต่ พอเราทำเข้าจริงๆพี่เขาก็เอาเงินทุนเรา ไปซื้อยาเสพติด
มันกลับไปอ่ะ
ใช่ครับ
มันยากมากอ่ะ
มันกลายเป็นว่าเราไปสนับสนุนให้เขาเอาเงินก้อนนี้
กลับไปดวงจรเดิม
กลับไปวงจรเดิมตอนนี้ผมก็เลยไปปรึกษากับพี่หลัง
ใช่พี่หลังเคยมารายการเราด้วยค่ะ
ใช่ครับไปปรึกษากับพี่หลังพี่หลังก็บอกว่าบอมเอาเป็นเราเอาเครื่องมือประกอบอาชีพไปให้เขาดีกว่าก็ตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะต้องกลายเป็นว่าเอาเครื่องมือประกอบอาชีพไปให้เขาดีกว่าครับ
ไม่หยุดที่จะคิด
ไม่ครับ
ยังอยากช่วยคนอื่นอยู่
ใช่ครับยังอยากช่วยผมทำเรื่องบริจาคอะไรตลอดมาเสมอครับ
มันเหมือนกับว่าชนะเราก็อยากให้ทุกคนเราอยากเอื้อมมือไปหยิบไปดึงเขา
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ขึ้นมา
ใช่ครับเราเคยได้รับเราอยากส่งต่อครับผม
คนข้างนอกมีโอกาสที่จะแบบให้กำลังใจตัวของบอมเองตัวของพี่หลังเองหรือตัวคนที่อยากจะมาอยู่ในสังคมที่ทำอาชีพสุจริตเนี่ยอยากให้พวกเราช่วยเหลืออะไร
ครับ ครับ ไม่ต้องช่วยเหลืออะไรพี่แค่ให้โอกาสครับ
อืม
แค่ให้โอกาสไม่รังเกียจแล้วก็มองใหม่ครับผมบางทีสายตาการมองก็
อือฮึ
มันก็เปลี่ยนแล้วนะพี่การมองคนมีรอยสักมันก็เปลี่ยนไปแล้วครับคือแค่มองใหม่คิดใหม่ว่าคนที่มีรอยสักมันอาจจะไม่ได้เลวสำหรับทุกคนครับผม
จำได้ไหมคะว่าภาพแรกที่เราขายแล้วมีคนมาซื้อเราคือภาพไหน
เป็นพระพิฆเนศขายไปแล้วครับเป็นปางวิชัยครับผมวิชัยคณปติครับขายไปแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้บอมก็เข้าใจทุกปรางของพระพิฆเนศหมดเลยไหมคะ
ครับผมก็วาดมาทั้งหมดเกือบ200รูปแล้วครับก็โอเคอยู่ค้รับ
โอ ที่สุดเลยอะแต่สวยทุกรูปนะคะเห็นแล้วแบบชื่นใจมากเลยวันหลังจะขอเป็นลูกค้า
ใช่ครับ ครับก็ ขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณครับ
คิวนานหน่อยแต่ก็จะรอคิวนานหน่อยนะคะแต่อันนึงคุณผู้ชมคนเราเมื่อมีอาชีพแล้วเนี่ยอาชีพเดียวมันไม่พอหรอกแต่สิ่งหนึ่งที่ทำอีกน่ารักมากเลยที่วางอยู่ข้างหน้านั้นเป็นน้ำพริกจากที่ไหนบอม
ครับ ขอบคุณครับ ใช่ครับ เป็นของแม่ผมครับกับภรรยาผมครับก็พอเราได้คอนเทนต์จากขี้คุกมาแล้วก็เอา แม่เคยทำน้ำพริกขายอยู่ก็เลยเอาโลโก้นี้ขี้คุกเนี่ยไปขายกับในน้ำพริกก็โอเคครับก็ขายดีอยู่ครับ
อันนี้เริ่มติดต่อได้ที่ไหนอะคะสำหรับน้ำพริก
ติดต่อที่ Facebook ก็ได้ครับแล้วก็เพจขี้คุกเขียนรูปครับได้หมดครับผม
ได้ทั้งสองนั่นคือหมายถึงว่าถ้าอยากติดต่อเรื่องรูปคุณรอนานหน่อยคุณรอได้ก็ติดต่อที่เพจนี้เลย
ได้ทั้งสองอย่าง ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับใช่ครับ
ก็คือคนขี้คุกเขียนรูปอยากจะกินน้ำพริกอร่อยๆฝีมือแม่กับภรรยาก็เพจเดียวกัน
ใช่ครับ ก็ ใช่ครับเพจเดียวกันครับ
เพจเดียวกันนี้เลยเนาะ
ครับผม
สุดยอดเลยอะ
ครับ
จริงๆแล้วอะเรารู้สึกดีเพราะว่าหลังมาเล่าเรื่องของการต่อสู้กับของหลังให้เราฟังแล้วก็ยังมีคนที่เคยติดคุกในคดียาเสพติดนี่แหละหลายๆครั้งที่มาเรารู้สึกว่าเราอะ
ครับ
โชคดีที่ได้เจอเรื่องราวแบบนี้แล้วได้พูดคุยอย่างน้อยทำให้คนที่กำลังท้อ
ครับ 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 ครับ
มีอิสรภาพนะคะแต่ตัวเองไม่สู้
ครับ
บอมอยากจะบอกอะไร
ผมเคยผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะ แล้วก็ช่วงเวลาเลวร้ายมาเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ในเรือนจำหรือนอกเรือนจำ ผมอยากให้ทุกคนสู้เพราะว่ายังมีโอกาสได้ทำผมนี่ไม่มีโอกาสเลยผมไม่มีต้นทุนชีวิตอะไรเลยผมยังเดินมาได้ถึงทุกวันนี้ครับก็อยากให้ทุกคน สู้ๆครับในภาวะวิกฤตแบบนี้
แล้วเสื้อยืดล่ะคะถ้าเราอยากจะมีส่วนร่วมกับเสื้อยืด
เสื้อยืดติดต่อได้ที่เพจขี้คุกเขียนรูปครับหรือเบอร์โทรศัพท์080ครับ256 3134ครับ
วันนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ให้กำลังใจมากแล้วภาพสวยๆเหล่านี้ก็ให้รู้สึกความชื่นตาชื่นใจเรามากวันนี้ขอบคุณบอมมากนะคะคุณผู้ชมสามารถติดต่อบอมได้ตาม
ครับ
Facebook ที่น้องบอกไปนั่นแหละค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆของคนทำกินที่ขยันขยันอีกคนหนึ่งรออยู่แล้วสักครู่ค่ะ ขอต้อนรับคนมีลูกสองทั้งคู่เลยค่ะคุณเชนธนาและคุณเอลินค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เชนมีสองหน่วยเนาะ
สองคนแล้วลูกชายคนโตกับลูกสาวคนเล็ก
เออสองหน่วย โอ้ยครบแล้ว
ของเอลีนนี่ยังไง
หญิงคู่ค่ะหญิงคู่
หญิงคู่เลย
เออ
สอนยังไงอ่ะพี่เชนให้สเปซอ่ะแบบ
โอ้โห ครับ
เออ
โอ้น้องใช่ไหม
โอ้อ่อนโยนมากเลย
ทนุถนอม
คือจริงๆอันนี้แบบว่าเป็นส่วนตัวเลยนะคือตอนแรกผมไม่คิดว่าเอ๊ะเราต้องดูแลคนเล็กใช่ไหมแล้ว
กับน้องอ่ะ
เออ
จริงๆมันมีเหมือนจิตวิทยาคือคุณหมอที่โรงพยาบาลที่เขาดูแลลูกชายมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเขาบอกว่าให้ความสำคัญกับลูกชายก่อนคือให้สำคัญกับคนโตก่อนแล้วคนเล็กเนี่ยคือเรื่องรองก่อน
ค่ะค่ะ คนโต
เออ
ไม่งั้นคนโตเนี่ยเขาจะเสียใจคือเราก็เลยฟังเป็นข้อมูลไว้แล้วพอวันที่อุ้มลูกสาวเข้าบ้านวันแรกเนี่ยสเปซนั่งหงอเลยคือนั่งน้อย้ใจว่าเอ้ยอะไรฉัน
เออ โอ
เหรอ
มันเคยเป็นที่ของฉันฉันเคยเป็นเจ้าถิ่น
เออ
อะไรอย่างเงี้ยตอนหลังก็เลยแบบว่าเอ้ยคุณพ่อเลี้ยงลูกชายคุณแม่เลี้ยงลูกสาวแล้วเราก็มาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างงี้
แบ่งกันใช่ไหม
ใช่ครับผม
และในที่สุดเขาเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจแล้วพอเข้าใจปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็น big brother ยังคงเป็นศูนย์กลางอยู่
อืมอืม อืมอืม
แล้วเวลาสมมุติเมื่อก่อนเนี่ยผมจะหนีมาทำงานอย่างเงี้ยไม่ได้นะร้องไห้เลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้บอกว่าสเปซป๊าป๊าไปทำงานก่อนนะฝากดูแลหม่ามีกับสเตล่าด้วยนะลูกได้ครับ
อืม เขาเป็น
โอ้
แล้วก็อุ๊ยเป็นครั้งแรกที่เราแยกจากลูกได้โดยที่ไม่ร้องไห้
เอลินเป็นไหมแม้ต้องบอกอีกคนหนึ่งให้เข้าใจ
ของอลิน เป็นของลินเขาบอกตั้งแต่ในท้องเลยค่ะว่าน้องอยู่ในท้องนะออกมาต้องช่วยกันดูแลนะออกมาเขาก็จะช่วยกันดูแลก็จะรักกัน
เห็นนะเขาก็มีวิธีของเขาเนาะคุณแม่เนาะ
นะครับอ่ะ โอ้นะฮะแต่วันนี้นะครับตอนนี้เนี่ยมีหนึ่ง item ที่ต้องบอกว่าคืออามาโดเนี่ยเราก็จำหน่ายในร้านของเราเองด้วย
ใช่
55 สาขา หรือว่าในร้าน
อ่า
modern trade ต่างๆ ร้านที่มีเภสัชกรก็มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีสินค้าตัวหนึ่งนะครับขาดตลาดเป็นที่เรียบร้อยครับ นั่นก็คืออามาโดเบนซีหรือว่าวิตามินซีเม็ดฟูนะครับก็เป็นอย่างนี้เลยคือทุกคนซื้อไปจะได้เม็ดอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็หย่อนลงไปเนี่ย
ค่ะ ชอบ
มันก็จะฟูนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของวิตามินซีนะครับก็ต้องบอกนิดนึงว่าตัวนี้เนี่ยเรามีสิ่งที่เราภูมิใจแล้วกัน เพราะว่าเป็นเด็กไทยตัวเล็กๆที่ไปเอาโลโก้นี้มาแปะบนสินค้าของประเทศไทยนะครับนั่นก็คือโลโก้ Samsung Marine and Insurance
สุดยอด
ใช่ ซึ่งโลโก้นี้ปกติเนี่ยจะอยู่ตรงแบบกล่องสินค้าคือโสมเกาหลีสีทอง สีเงิน เวลาเราไปเกาหลีแล้วเขาจะแบบเป็นสินค้าประจำชาติให้ต่างชาติหิ้วกลับมา ก็มีโลโก้นี้แปะอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ครับอามาโดเนี่ยก็ไปขอโรงงานผลิตที่เกาหลีเนี่ยนะฮะ มีโลโก้นี้แปะมาเพื่อให้คนไทยเนี่ยสบายใจนะครับ
รสอร่อยมากเลยดื่มง่ายลิน
อ่า
อือฮึ
ดื่มทุกวันหนึ่งเลยใส่คอลลาเจนนี่เข้าไปหนึ่งช้อน
อืม
แล้วก็หย่อนเบนซีตอนลงไปทุกเช้า
อืม
แต่วันนี้เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าดีใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวหรือว่าคนที่แบบว่ามีหลายค่านะฮะค่าน้ำค่าไฟค่าทุกๆอย่าง
มีหลายค่าเป็นคนมีค่า
มันหยุดแล้วต้องบอกว่าวันนี้เราทำโปรโมชั่นเนี่ยที่เหลือหลอดนึงเนี่ยไม่ถึง200 บาท เพราะว่าปกติผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนเคยเห็นอยู่แล้วแหละว่าหลอดแบบนี้200-300
อืม
แน่นอน ในการซื้อนะครับวันนี้เนี่ยเราเป็นผู้ผลิตเองนะครับสั่งที่เกาหลีผลิตเนี่ยแล้วจำหน่ายตรงแบบนี้เลยก็ทำให้ไม่ต้องมามีแบบค่าเชลฟ์ค่าการตลาดใดๆนะครับวันนี้คุณจะได้วิตามินซีในราคาพิเศษมากๆแต่มีข่าวดีก่อนนะครับวันนี้กลางเดือนแบบนี้ครับก็มอบสิทธิพิเศษให้ครับ
คือ
อืม
สำหรับคนที่รักกันใครซื้อนะครับเซตนี้ทุกคนเลยเนี่ย500 สายนะครับรับบัตรอามาโดไปเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นบัตรตัวแทนจำหน่ายนะสามารถเบิกสินค้าอามาโดในราคาต้นทุนได้ถึงสิ้นปีนี้เลย
อืม โอ้โห
นะครับอย่างเช่นเซตคอลลาเจนของพี่หนุ่มแบบนี้นะ1,990 นะถ้ามีบัตรเบ่งใบนี้ครับเบิกได้เซตละ 1,550 ลดไป้เลยเซตละ440
โอ
หรือจะขายคนในหมู่บ้านขายในกลุ่มสมาคมโรงเรียนประถมนะฮะก็สามารถเอา440 เนี้ยเก็บไว้ที่ตัวได้เลยเป็น
ค่ะ
อ๋อ
กำไรเป็นรายได้นะครับวันนี้รับฟรีไปเลยคนละ1สิทธิ์นะครับแต่วันนี้โปร
ค่ะ
โอ้โห
โมชั่นที่เอามาฝากฮะปกติ 1 กล่อง 690 บาท 3 กล่อง 2,070 บาท เราเคยลดอยู่ที่ 1,800 บาท ก็คือ 3 กล่อง 1,800 แถมอีก 5 กล่องแล้วก็แถมของแถมพิเศษ แต่วันนี้ลดให้อีกเหลือ 1,390 บาท 500 สิทธิ์เท่านั้นครับพร้อมแล้วโทรมาเลยที่เลข4หลักครับคือ
5 1
1451 นะฮะเลขง่ายๆแบบนี้โทรมาคุณจะได้วิตามินซีเนี่ยไม่ต้องออกมาจากบ้านครับวิตามินซี8กล่องนี้จะเดินตุ๊ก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 นะฮะไปหาคุณถึงบ้านเลยพร้อมของแถมพิเศษนะครับนี่คือวิตามินซีนำเข้าจากประเทศเกาหลีเลยนะฮะแล้วนี่ครับของแถมที่ผมคิดว่าคนไทยที่ดูอยู่ตอนนี้ไม่เคยเห็นครับเพราะนี่เป็นสินค้านำเข้านะฮะอามาโดจัดหามาเองเป็นหม้อหุงข้าวเข้าไมโครเวฟ
อืม
ไม่ต้องเสียบปลั๊กด้วยนะคืออย่างนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเนี่ยก็ข้างในก็จะมีที่นึ่งแบบนี้นะครับใส่ข้าวเข้าไปข้าวสวยเนี่ย
เก๋จัง
เทฟลอน
นะฮะแล้วก็เทน้ำไปเขาบอกว่าพ่อบ้านที่ดีคือพ่อบ้านที่หุงข้าวเป็นเอานิ้วมาครับ one little finger แล้วจุ่มไปครับให้น้ำมันแปมๆตรงข้อนิ้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ใส่ข้าวพอประมาณแล้วก็ปิดครับเอาทัพพีออกด้วยแต่ถ้าอยากเอาเข้าก็เข้าได้อันนี้ก็เข้าไมโครเวฟได้แล้วก็ใส่ไมโครเวฟแล้วกดเวลาครับ12
อ่า
นาทีก็หมุนตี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 ออกมาตอกไข่แล้วกินได้เลยครับ
โอ้
หรือว่าจะเอาปลากระป๋องใส่แล้วกินได้เลยครับ
โอ้
อันนี้เนี่ยมูลค่า1,000 กว่าบาทแถมให้ฟรีเลยนะครับคนละ1หม้อนะครับ
ค่ะ
เราต้องการสายที่เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราอยากให้คนที่รักกันจองสิทธิ์ไว้ก่อนสิ้นเดือนค่อยเอาของก็ได้ต้นเดือนค่อยเอาของก็ได้แล้วไปส่งของที่บ้านค่อยจ่ายเงินสดหน้าบ้านวันนี้ย้ำโปรโมชั่นรอบที่2นะครับวิตามินซีเม็ดฟู่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับอาร์มาโดเบนซีมีซัมซุงจากประเทศเกาหลีใต้เนี่ยการันตีอยู่นะฮะวันนี้ซื้อ3กล่องแถม5กล่องจ่ายแค่ 1,390 บาทแถมหม้อหุงข้าวไมโครเวฟอีก1ใบจ่ายเงินแค่ 1,390 บาทหารออกมาเหลือหลอดไม่ถึง200 บาทโทรมาเลยนะครับที่1451หรือ LINE @amado99 ในโอกาสนี้บอกโปรรอบรองสุดท้ายครับเธอบอกโปรโมชั่นหน่อยเร็ว
ค่ะ ได้เลยค่ะต้องบอกก่อนนะว่าโปรโมชั่นของเราวันนี้ต้องบอกว่าราคาหันเลยนะคะเพราะว่าปกติเนี่ย3กล่องนะจาก 2,000 กว่าบาทเนี่ยนะคะเราลดอยู่แล้วปกติอยู่ 1,800 วันนี้ให้คุณเพียงแค่ 1,390 บาทเท่านั้นซื้อ3แถม5แล้วยังได้ของแถมอีกโปรโมชั่นอันนี้คือคุ้มมากใครโทรมาต้องรีบแล้วเบอร์นี่ง่ายมาก1451 1451จำไว้เลยนะคะหรือว่า LINE แอดที่ @amado99 ค่ะ
นะครับและโอกาสนี้เป็นการย้ำโปรโมชั่นรอบสุดท้ายนะครับวันนี้คุณจะได้วิตามินซีนะครับในหลอดสุญญากาศแบบนี้ผสมไปด้วยวิตามิน B3 B5 ไนอาซินและแคลเซียมนะครับมีโลโก้ซัมซุงมารีนแอนด์อินชัวรันนะครับปกติ3กล่องเราจ่าย 1,800 เนี่ยก็เต็มคู่สายอยู่แล้วแต่วันนี้ลดให้อีกแล้วอย่าลืมรับสิทธิ์นะครับได้รับบัตรสมาชิกอามาโดเบิกสินค้าในราคาต้นทุนถึงสิ้นปีทันทีนะครับแล้วก็มีการอบรมการขายด้วยนะ
อืม
ก็คนที่ขายก็ผมนี่แหละนะฮะก็ประมาณทุ่มหนึ่งของทุกวันเนี่ยก็จะเข้า Facebook แล้วไปไลฟ์คุยกันตัดต่อคลิปอย่างนี้นะทำรูปอย่างนี้ยิง
อืมอืม
ad อย่างนี้นะแล้วก็เก็บภาษีแบบนี้นะบอกคำนวณหมดเลย
สอนหมดเลย
สอนหมดเลยนะครับมีกลุ่มปิดอยู่นะฮะวันนี้ซื้อ3แถม5แถมหม้อหุงข้าวแถมบัตรตัวแทนจ่ายแค่
ค่ะ
1,390 บาทโทรมาที่1451หรือ LINE @amado99 ครับย้ำเบอร์รอบสุดท้ายครับโทรมาที่1451หรือ LINE @amado99 ครับ
นี่เลยค่ะได้เลยว่าคุณอยากจะเป็นลูกค้าหรืออยากจะเป็นตัวแทนหรืออยากจะเป็นทั้งสองอย่าง1451หรือ Amado 99วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาล่ะก่อนจากกันเรามีคำเค็ม
ับ
คำคมค่ะเยอะเรื่องงานกูพอทนเยอะเรื่องคนกู
คำคม
กูพอที
พอทีแต่เยอะเรื่องหนี้ก็ต้องอดทนกันต่อไป
ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะเจอกันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ